บิ๊ก บิ๊กไปกินข้าวไหมอ่ะ ไปกินข้าว กินข้าว
ลูกต้องอาบน้ำบ่อยๆนะลูก
ขึ้นอีกดิ
อาทิตย์ละครั้งนะบิ๊กนะ ต้องอาบน้ำให้บิ๊กอาทิตย์ละครั้งนะ
ขึ้นอีกก็ได้
อื ม เขานอนอ่ะเขานอนเออนอนกับยายนอนกับยายลูกนอนกับยายนอนกับยายนะโอ้นอนเป็นเพื่อนยาย ไม่ไหว ยายก็นอนตรงนี้ อ่ะบิ๊กก็นอนตรงนี้ บิ๊กก็นอนตรงนี้นี่ บิ๊กนอนกับยายลูก นอนเป็นเพื่อนยายนะคะ โอเค